อุ๊ยชอบนะคะใช้แล้วรู้สึกสวย
ชอบค่ะเพราะมันเขียนสั้นดี
ชอบครับ ตั้งเองครับดูเลขคำนวณวิเคราะห์เองแล้วมันจะได้ดีที่สุด
จำได้ว่าหมอดูตั้งให้ค่ะ
อาจจะสมัยรัชกาลที่ 6 ไหมคะ
อืม
จีนอ่ะเขาเริ่มมีการใช้นามสกุลจริงๆที่เป็นแซ่เป็นนามสกุลคือสมัย 221 BC ก่อนคริสตกาลตอนนี้ก็คือทุกคนเช็คแล้วผิด
รัชกาลที่ 6 เป็นคนมีกลยุทธ์ เป็นนักวางแผน เป็นคนชอบเล่นวางแผน ยุคนี้ก็คงจะติดซิมซิตี้ชอบทำเมือง
รัฐชาติสมัยใหม่ที่พระองค์กำลังสร้างขึ้นเนี่ยก็เป็นครอบครัวชนิดหนึ่งนามสกุลของวาสนาคือครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจากสุรา
นามสกุลไม่อยากให้ติดอยู่กับเชื้อสาย เอาอุดมการณ์ของเราใส่เข้าไปในนามสกุลเรา เช่นพี่ต่อบุฟเฟ่สวัสดีค่ะ ชื่อ JITOSUZUKI อันนี้มาจากเพื่อนเพื่อนนามสกุลซูซูกิจริงๆ เพื่อนญี่ปุ่นที่เรียนที่นู่น เราอยากเป็นเจ้าของบริษัทซูซูกิเนาะ ใช้ในรายการฮะในไกลบ้านเทปแรกเลย มีคนถามว่าชื่ออะไรรู้บอกว่าชื่อ JITOSUZUKI จิตรพันธุ์ หัชชวณิชนะคะ มีจิตโต้ใช่ไหมฮะ มีพี่ต่อไกลบ้านถ้าพูดว่าพี่ต่อไกลบ้านนี่คือคนรู้จักเลย จริงๆนามสกุลมันบอกได้เยอะเลย รู้จักดาราที่ชื่อสจวตทาวเซนไหมฮะอย่างคำว่าทาวเซนจริงๆมันเวลาเราอ่านมันคือทาวส์แล้วก็ n ใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วมันแปลว่าสจวตที่มันอยู่ท้ายหมู่บ้านอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วชื่อนามสกุลมันบอกอย่างแรกได้เลยคือสถานที่ถูกไหมฮะ อันที่สองแต่ว่าพ่อแม่เป็นใคร อย่างแบบนามสกุลอีริกสันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็รู้เลยว่าเป็นลูกของนายอีริก หรือแม็กเดเนียลภาษาสกอตติชแปลว่าลูกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแม็กเดเนียลคือลูกของเดเนียล จอห์นสมิธทำแหละ
สมิธทำเหล็ก
เราก็รู้แล้วว่าอาชีพเขาเป็นช่างตีเหล็กอ้าวแดนบราวน์แสดงว่าเขาผมสีน้ำตาลหรือเปล่า อันนี้แน่นอน เช่นพี่ต่อหัวล้าน เพราะฉะนั้นไอ้นามสกุลแต่ละอันเนี่ยหรือชื่อสมัยก่อนมันยังไม่มีนามสกุลเนาะมันบอกได้เลยว่าเขามาจากไหนเขาเป็นลูกใครเขาทำอาชีพอะไรลักษณะเขาเป็นยังไง จีนเขาเริ่มมีการใช้นามสกุลจริงๆที่เป็นแซ่เป็นนามสกุลคือสมัย 221 BC ใช่ไหมฮะก่อนคริสตกาลตอนนี้ก็คือทุกคนเช็คแล้วผิด <laughs> อินเดียเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าโคตรหรือโคตมะโคตมสากยะก็คือเป็นจากวงศากยะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นนามสกุลไหมถ้ามองในเชิงกฎหมายอาจจะยังไม่เป็นแต่ถ้ามันเป็นการบอกว่ามาจากไหนทำอะไรอันนี้เป็นแล้วเพราะฉะนั้นอินเดียก็คือมีตั้งแต่ 500 BC แล้วอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเรารู้ว่าคนนี้ชื่อศากยมุนีมาจากแคลนที่ชื่อว่าศากยะแต่จริงๆแล้วการใช้ชื่ออธิบายแบบเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงที่สุดอ่ะมันมีระบบที่เขาเรียกว่า Tria Nomina โรมันอ่ะใช้มานานแล้วยกตัวอย่างชื่อที่ดังที่สุดคือคายุสยูลิอุสไคซาคายุสก็คือชื่อต้นทีนี้ยูลิอุสคือเราบอกแล้วว่ามาจากยูลิอุสคือมาจากตระกูลที่ พ่อชื่อยูลิอุสหรือว่าแม่ชื่อยูเลียอันนี้เราไม่ทราบว่าเอาจากทางพ่อหรือทางแม่ แล้วก็ชื่อสุดท้ายไคซาอย่างที่เราบอกเป็นชื่อเขาเรียกว่า nickname ภาษาละตินเขาเรียกว่า cognomen เป็นชื่อ nickname ที่บอกลักษณะไคซาเนี่ยความเชื่อมีหลาย etymology มีหลายอันมากเลยนักวิชาการเขาบอกแล้วว่าแปลว่าคนที่มีลูกตาสีเทา หรือเป็นคนที่hairy ผมยาวก็แสดงว่า 1 เรารู้แล้วว่าคนนี้เขาชื่อคายุสมาจาก clan ยูลิอุสมีลักษณะคือเป็นคนมีตาสีเทา ระบบ Tria Nomina เนี่ยใช้ตั้งแต่ประมาณ 700 BC ถึงศตวรรษที่ 7 ตอนที่จักรวรรดิโรมันล่ม คนมันน้อยลงใช่ไหมฮะ มันกลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ใน Middle Age น่ะในยุโรปอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้แหละ ย้อนวัฒนธรรมกลับจากที่เคยรุ่งเรืองกลายมาเป็นเรียกว่าริชาร์ด the Lionheart ริชาร์ดใจสิงห์ไม่มีนามสกุลแต่เป็นการบอกว่าเขาเป็นคนกล้าหาญอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สวัสดีค่ะวาสนา วงศ์สุรวัฒน์ค่ะ เป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์จีนสมัยใหม่นะคะ อยู่ที่ภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ชื่อตัวแล้วก็จะตามด้วยเป็นลูกใคร เจ้าแดงคนนี้เป็นลูกนายหมีอะไรเงี้ย ถ้าไปทำงานต่างถิ่นหรือถ้าไปรับราชการหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะเรียกพ่วงมากับบ้านเกิดว่านายดำนายแดงที่มาจากบ้านนั้นบ้านนี้ ในเวลาต่อมาถ้าเผื่อว่าเข้าไปอยู่ในระบบเกณฑ์แรงงานไพร่ของราชการ แล้วก็ไปทำงานสังกัดมูลนายต่างๆ ก็อาจจะมีอัตลักษณ์ของมูลนายก็เข้ามาเป็นอัตลักษณ์แยกกันด้วยว่าใครเป็นคนของใครทำงานที่หน่วยงานไหนสำหรับในข้าราชการกันเองเนี่ยเวลาที่รับราชการแล้วอาจจะได้ตำแหน่งได้บรรดาศักดิ์แล้วบรรดาศักดิ์นั้นก็กลายมาเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองแทนนามสกุลได้นะคะ ในยุคที่ยังไม่มีนามสกุลอีกอันนึงที่น่าสนใจสมัยก่อนในเอกสารราชการเลยเนี่ยเวลาเขาจะระบุอัตลักษณ์ตัวตนน่ะถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่เชื้อสายจีนเขาก็จะใส่นำหน้าเพื่อให้รู้ว่าคนนี้อัตลักษณ์เป็นคนจีนพ้นทะเลหรือคนเชื้อสายจีนซึ่งมันไม่ใช่คำหยาบแต่มันเป็นคำระบุอัตลักษณ์หรือว่าถ้าเป็นคนมุสลิมหรือเป็นเชื้อสายเอเชียใต้หรืออาหรับก็จะมีคำว่าแขกนำหน้าสามารถใช้ชาติพันธุ์ระบุอัตลักษณ์ได้เหมือนกันในยุคที่ยังไม่มีนามสกุลค่ะ
สวัสดีครับปิติรัชต์ จูช่วยนะครับปัจจุบันก็เป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์สยามเรเนซองส์นะครับ เล็กไหนเล็กลูกยายน้อยก็เป็นเล็กน้อยแดงน้อยถึงแม้จะเป็นแดงน้อยก็มี20แดงน้อยก็ไม่รู้ว่าแดงไหนเหมือนกันพอมาดูในเอกสารราชการแล้วมันจะปวดหัวมากจนถึงสมัยช่วงรัชกาลที่3ก็อยู่กันแบบนี้แหละอยู่กันมาได้แต่เมื่อเราเปิดประเทศรับชาติตะวันตกเข้ามาจากสนธิสัญญานานาฉบับมีคนย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากความเจริญของบ้านเมืองมันมากยิ่งขึ้นในรัชกาลที่5เราก็เห็นความพยายามในการทำสำรวจสำมะโนครัวประชากรต่างๆ ถามว่าไอเดียนามสกุลของรัชกาลที่ 6 มาจากไหน ก็ต้องบอกว่ามันมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วฮะคือว่าท่านได้ออกไปศึกษาเล่าเรียนที่อังกฤษมา แล้วท่านก็เห็นว่าบ้านเมืองยุโรปตะวันตกเนี่ยเขามี surname กัน ในขณะที่ง่ายๆตะวันออกของจีนยังมีแซ่กันเลย ก็เลยมีพระราชบันทึกของรัชกาลที่ 6 ออกมาแล้ว เป็นข้อความเขียนลงในวารสารที่ท่านออกกันเองกับกลุ่มเพื่อนๆทำเนี่ยชื่อวารสารทวีปัญญา ประโยชน์แรกเนี่ยเป็นประโยชน์ที่ได้กันโดยทั่วไปทั่วโลกได้เหมือนกันหมด ก็คือการระบุตัวตนที่สำคัญคือเรื่องของกำลังพล การจัดกองทัพอะไรต่างๆเนี่ยว่าอยากจะเช็คบัญชีของคนที่สามารถเป็นทหารเข้าเกณฑ์ทหารอะไรต่างๆ ได้ เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะระบุให้ได้ว่าแดงน้อยอายุกี่ปีแล้วอ่ะมันต้องบอกให้ได้ว่าแดงน้อยเป็นแดงน้อยของตระกูลไหน เพื่อจะบอกได้ว่าเป็นลูกคนนี้ และลูกคนนี้เกิดมาเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่ ประโยคอย่างที่ 2 เป็นสิ่งสำคัญก็คือว่าทำให้คนเนี่ยไม่ได้รู้จักแค่รักษาแค่ชื่อตัวเอง แต่ว่าสนใจที่จะรักษาเกียรติยศของสกุลไว้ด้วย มันมีชื่อตัวกับชื่อสกุลที่ต้องรักษาไว้คู่กัน
คำอธิบายที่เราคิดว่าชัดเจนที่สุดว่านามสกุลในความหมายของรัชกาลที่ 6 กับแซ่เนี่ยมันต่างกันยังไงนามสกุลเนี่ยมันบ่งบอกความเชื่อมโยงทางสายโลหิตทางครอบครัวเดียวกันอย่างชัดเจนมากในขณะที่แซ่หรือฝรั่งจะใช้คำว่า clan นะมันบ่งบอกของการมาจากท้องที่เดียวกันเนี่ยพระองค์ก็เปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าในเคสของอังกฤษเนี่ยทางสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็มี clan เหมือนกันนะแต่ clan เนี่ยไม่เหมือนกับ surname ไม่เหมือนกับ last name เพราะว่า clan name เนี่ยคือบางทีไม่ได้หมายความว่ามีสายเลือดเดียวกันคนบ้านเดียวกันก็อาจจะมี clan name อันเดียวกันมีแซ่อันเดียวกันซึ่งพระองค์บอกว่าพอมันเป็นแซ่หรือว่ามันเป็น clan name เนี่ยมันมักจะใช้เพื่อแบ่งเขาแบ่งเรานะในขณะที่นามสกุลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยึดโยงเอาคนสายเลือดเดียวกันเอาคนนามสกุลเดียวกันให้คนในครอบครัวเดียวกันให้มาร่วมกันนะแล้วก็พระองค์ท่านก็มองว่าประเทศชาติเนี่ยรัฐชาติสมัยใหม่ที่พระองค์กำลังสร้างขึ้นเนี่ยก็เป็นครอบครัวอีกชนิดหนึ่งดังนั้นการที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวแน่นแฟ้นแล้วก็มีอัตลักษณ์ร่วมกันเนี่ยก็จะส่งเสริมให้คนที่เป็นสายเลือดไทยด้วยกันเนี่ยรวมตัวกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมนโยบายชาตินิยมของพระองค์ท่านด้วย
พระราชบัญญัติขนานนามสกุลเราก็เริ่มประกาศใช้พุทธศักราช 2456 แต่ว่าพระราชทานนามสกุลเนี่ยอาจจะมีมาก่อนแล้ว นามสกุลเซตแรกเป็นนามสกุลที่ท่านเขียนให้เอง แล้วพอคนรับรู้ว่าในหลวงแจกนามสกุล คนก็ขอนามสกุลท่าน จนท่านแจกไปประมาณ 6,000 กว่านามสกุลนะที่แจกทั้งพระชนชีพของท่านนับแต่วันแรก นามสกุลแรกที่ออกมาเลยท่านประเดิมด้วยการแจกนามสกุลอาจารย์ท่านเอง ก็คือเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ท่านเห็นว่าเจ้าพระยายมราชเนี่ยมีวิสัยของความเป็นครู มีอุเบกขา มีความสุขุม ท่านก็เอาคุณสมบัติ qualification ของอาจารย์ท่านมาตั้งนามสกุลให้ใหม่ว่าสุขุมหนึ่งใน5นามสกุลแรกที่ท่านให้มามีมาลากุลให้กับลูกหลานที่เกิดขึ้นมาจากเชื้อสายของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหาบาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ซึ่งเป็นเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยครับเป็นวิธีการตั้งของท่านหนึ่งคือตั้งตามต้นตระกูล อันดับที่2ตั้งตามเกียรติยศคุณลักษณะของท่านนั้นๆ เกณฑ์ต่อมาท่านตั้งตามอะไรตั้งตามกิจการอาชีพที่ทำอย่างเช่น สกุลที่เกี่ยวกับพ่อค้าจะได้นามสกุลวานิชกันหมดเลย
หัตชวนิชวานิชมันแปลว่าพ่อค้า หัตชะไม่รู้ความหมาย เพราะว่าปู่ชื่อฮะท่านก็เลยพระราชทานนามสกุลว่าหัตชะจะได้มีเสียงคล้ายๆกัน
มันเป็นการพิสูจน์ว่าท่านเป็นคนมีคลังศัพท์อยู่ในหัวเยอะมาก แล้วท่านก็เชี่ยวชาญถ่องแท้ภาษาบาลีสันสกฤตมากๆ ท่านจะมีวิธีการตั้งโดยที่ไปเอาชื่อพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงธรรมในชาดกต่างๆเนี่ยมาเป็นชื่อต้น ตัวแทนผู้พิพากษาเขามารวมราชทินานามผู้พิพากษาไว้เป็นหนังสือ แล้วมันก็จะบอกหมดเลยว่ารัชกาลที่6เอาชื่อของคนนี้มาจากไหน อย่างเช่น พระพรตก็มาเป็นพระพรตราชาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยฮะเป็นหนึ่งในขุนนางฝ่ายยุติธรรมมาก่อนด้วย เป็นวิธีคิดอย่างพิเศษของท่านในการหาคำหาศัพท์มาเล่นรวมกัน หรือมีอีกบางสกุลที่ท่านคิดให้เป็นพิเศษ อย่างเช่นสกุลที่เป็นฝรั่งเข้ามารับราชการเมืองไทยของเรานามสกุลของท่านมีเป็นอังกฤษมาแล้วแต่เดิม ชื่อมันเฟรดีท่านก็มาแต่งให้เป็นไทยให้ใหม่เลยชื่อหมันเฟนดี มีขุนนางมารับราชการเป็นฝรั่งชื่อนายเฮนรี่อาราบาสเตอร์ สุดท้ายแต่งงานจะมีลูกมีหลานเป็นคนไทยกันไปหมดแล้ว มาขอนามสกุล ท่านก็เห็นว่ามีนามสกุลเดิมว่าอาราบาสเตอร์ มันแปลว่าศิลาสีขาวอยู่แล้ว ท่านก็เลยแต่งให้ใหม่เป็นนามสกุลไทยว่าเสวตศิลา
ถ้าได้นามสกุลพระราชทานก็รู้ไว้ก่อนเลยว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงชนชั้นนำเป็นข้าราชบริพารที่ใกล้ชิด ถ้าเราไปดูวิธีการที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 พระราชทานนามสกุลเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างให้ประชาชนดูด้วยแหละว่าเวลาจะตั้งนามสกุลเนี่ยตั้งได้ยังไงบ้าง อย่างเช่น ถ้าคนที่มีเชื้อสายต่างชาติก็มีการแปลเอาแซ่เดิมมาแปลเป็นไทย แล้วก็มาตั้งเป็นนามสกุลนะอย่างเช่นแซ่ตั้งแซ่เฉินก็มีคำว่าตันทะอะไรเงี้ยที่ดังมากวาสนาเป็นติ่งเขาก็คือยี่กอฮงพระอนุวัตรราชนิยมนะฮะคนนี้เป็นนายอากรหวยกอขอคนสุดท้ายคฤหาสน์ของเขาเนี่ยถูกเอามาทำเป็นโรงพักพระพาชัยตอนนี้ยี่กอฮงเนี่ยสร้างถนนสมัยใหม่สายแรกๆในกรุงเทพมหานครก็คือถนนเตชวนิชก็ได้รับพระราชทานนามสกุลนี้แหละเตชวนิชจากรัชกาลที่6นะฮะ อันนึงที่ฮิตมากๆก็คือเอาชื่อพ่อชื่อแม่มาผสมกันพ่อชื่อเดชแม่ชื่อศรีก็เอามาเป็นนามสกุลเดชศรีอะไรเงี้ยอีกอันนึงที่ระยะหลังๆมาถึงศตวรรษที่20แล้วจะเริ่มเห็นเยอะๆชาวจีนพ้นทะเลนิยมมีนามสกุลยาวคนจีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับชื่อแซ่มากเนอะแล้วก็เวลาเขาจะตั้งชื่อเขาก็ต้องหาคำที่เป็นมงคลอะไรต่างๆมานอกจากเขาจะมีแซ่เขาแล้วเขามีธุรกิจของเขาแล้วเขาก็ยังมีคำที่เป็นยี่ห้อและดังนั้นเวลาจะมาตั้งเป็นนามสกุลเนี่ยก็ไหนจะต้องเอาแซ่เดิมมาแปลแล้วก็เอายี่ห้อเดิมมาแปลอีกแล้วก็เอาอาชีพมาเปลี่ยนอีกเพื่อให้มันรวมอยู่ในนามสกุลนั้น จริงๆแล้วแต่เดิมแซ่ลิมนะฮะวาสนาเนี่ยเป็นรุ่นที่4คนที่ตั้งนามสกุลนี้ก็คือคุณปู่ไปเรียนเมืองจีนเสร็จแล้วก็กลับมาเริ่มทำธุรกิจที่โคราชนะนครราชสีมาพอช่วงกำลังจะเข้าสู่สงครามโลกที่2อ่ะที่เขามีเปลี่ยนนามสกุลกันเยอะๆอ่ะก็ได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องที่นั้นว่าใช้นามสกุลไทยเถอะใช้แซ่เนี่ยมันจะได้สัมปทานอะไรลำบากนะคุณปู่ก็เลยเปลี่ยนนามสกุลนะฮะจากแซ่ลิมอ่ะทีแรกเปลี่ยนเป็นลิมสุรวัฒน์นะทำไมถึงต้องเป็นสุระนะเพราะว่าคุณปู่เนี่ยได้สัมปทานการขายสุราแม่โขงในภาคอีสานทั้งหมดนะทำให้แบบลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้นะก็เลยเป็นแบบลิ้มสุระวัฒนานะคือวัฒนามาจากการขายสุรานะแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นไทยให้หมดเลยก็เลยเปลี่ยนเป็นวงสุรวัฒน์นะวงก็แปลว่าครอบครัวเนาะดังนั้นนามสกุลของวาสนาคือครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจากสุรา ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทศวรรษ 1930 1940 เนี่ยสมัยจอมพลป.สาเหตุสำคัญเพราะว่ารัฐบาลไปเข้ากับญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขารบกับจีนหนักมากแล้วก็คนจีนพ้นทะเลในไทยก็มีจำนวนมากที่กระทำกิจการใต้ดินต่อต้านญี่ปุ่นอะไรต่างๆซึ่งก็ถูกเพ่งเล็งจากราชการก็เลยทำให้คนจีนพ้นทะเลอื่นๆพลอยได้รับผลเสียไปด้วยถ้าอยากจะไปประมูลโครงการอะไรกับราชการโอกาสได้ก็น้อยนะถ้าอยากไปสมัครรับราชการอะไรก็ยากนะดังนั้นช่วงตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมาจริงๆแล้วจนถึงช่วงสงครามโลกที่2เนี่ยก็จะมีคนจีนที่เปลี่ยนแซ่เป็นนามสกุลเพื่อแสดงความรักชาติไทยเนาะแสดงความสนับสนุนรัฐบาลแสดงความเป็นพลเมืองดีที่เปลี่ยนกันเยอะมากก็คือช่วงสงครามเย็นโดยเฉพาะยุคจอมพลสฤษดิ์เป็นต้นมา 1950 ปลายๆจนถึงนู่นน่ะ 1970 นะซึ่งเป็นช่วงที่ขาขึ้นของภัยคอมมิวนิสต์รัฐบาลมีความห่วงกังวลเรื่องนี้มากแล้วก็โดยเฉพาะตั้งแต่ยุคจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็คือสะบั้นความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยสิ้นเชิงนะถ้านามสกุลยังเป็นแซ่นั้นแซ่นี้อยู่อาจจะรับราชการไม่ได้แบบไม่ไว้วางใจไว้ใจได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยจะมีคนจำนวนมากที่ก็เปลี่ยนนามสกุลกันในช่วงนี้
นามสกุลไทยคือหนึ่งยาวแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำกับใครถูกไหมฮะสิ่งที่ต่อเห็นว่ามัน Amazing Thailand มากที่สุดก็คือนี่เลยอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่าง <laughs> นี่คู่มือการตั้งชื่อนามสกุลใครอยากอ่านวิธีการตั้งชื่อนามสกุลเข้ามาที่หอกลางได้มายืมเอาไปได้คือคนไทยเนี่ยมองชื่อนามสกุลเป็นสิ่งที่สามารถ affect reality ได้เป็นสิ่งที่สามารถมีผลกระทบกับชีวิตได้ดาวมันเดินของมันดีๆโคจรมาเป็นแสนล้านปีเราก็หาเรื่องให้มันกระทบกับชีวิตเราได้แล้วก็เป็นคำบาลีสันสกฤตเป็นส่วนใหญ่มันไม่ใช่ว่าตาสีตาสาในดำในแดงเริ่มพูดสันสกฤตกันมันไม่ใช่ใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องของเจ้าเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของพราหมณ์เพราะฉะนั้นมันจะไปเกาะตัวอยู่กับชนชั้นสูงเขาก็จะมีตำแหน่งยศราชชินนามเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเราที่เป็นสามัญชนอ่ะเราก็อยากมีบ้างเราก็เลยพยายามแต่งเป็นจิตรภัณฑ์สหประชาชาติเศรษฐกิจรุ่งเรืองอะไรก็ว่าไปเนอะ ถามน้องๆได้ไหมนามสกุลขอน้องคนแรกเลย
สมมูล
โสมมูลมูละใช่ไหมฮะโสมแปลว่าอะไรพระจันทร์มูลแปลว่ารากซึ่งงงนะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> หรือว่าเกิดจากพระจันทร์ก็ได้อีกคนหนึ่งก็ได้
โพนเมืองล่า
อุ๊ยอันนี้แหละที่ไม่ใช่บาลีสันสกฤต <laughs> อันนี้คือไม่ใช่บาลีสันสกฤตเลยน้องมามีถิ่นฐาน
น่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านโพนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อันนี้ก็ย้อนกลับไปในยุคที่ใช้ตำแหน่งที่อยู่เป็นตัวบอกว่าฉันมาจากที่นี่
ตอนนี้สังคมเราก็ซับซ้อนขึ้นเยอะมาก ประชากรก็เยอะมากขึ้น แล้วการระบุตัวตนมัน ก็จำเป็นมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีนามสกุลตอนนี้เนี่ย โอ้โห เราคงสแกมเมอร์คงโดนหนักกว่านี้อีกเยอะมากอะ่ะ เพราะว่าเราระบุตัวตนไม่ได้นะ การที่มีนามสกุลเนี่ยมันทำให้สามารถฟังก์ชันในโลกธุรกิจสมัยใหม่ได้มากขึ้น จริงๆในแง่นี้ต้องบอกว่าพรบนามสกุลที่บังคับให้ทุกคนมีนามสกุลด้วยกันหมดเนี่ยมันเป็นการบังคับให้เกิดความเท่าเทียมกันในระดับหนึ่งทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการติดต่อกับต่างชาติ สามารถเข้าถึงรัฐบาลได้มากกว่าค่ะก็คิดว่าดีแล้วค่ะที่มีนามสกุลแล้วก็ดีที่เราสามารถมีนามสกุลอันหลากหลายได้
รัชกาลที่ 6 เป็นคนมีกลยุทธ์ เป็นนักวางแผน เป็นคนชอบเล่นวางแผน ยุคนี้ก็คงจะติดซิมซิตี้ชอบทำเมือง เดี๋ยวเมืองมังมั่งเมืองทรายมั่งเมืองดุสิตธานีมั่ง เป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์วางแผน ซึ่งถ้าเกิดท่านไม่เป็นมหากษัตริย์ ท่านคงจะเป็นนักวางแผนกลยุทธ์อะไรสักอย่างในเอเจนซี่ใดเอเจนซี่หนึ่ง แล้วก็เป็นคนมองเห็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คือมองมีวิสัยทัศน์มองเห็นอนาคต เพราะว่าตัวท่านก็พูดไว้เองเลยว่ากว่าคนจะรู้ว่าฉันทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้านเมืองฉันคงตายไปนานแล้ว ถ้าเกิดในยุคนั้นก็ต้องบอกว่าท่านเป็นคนเก๋ในยุคนั้น แล้วก็เป็นประชากรคุณภาพในยุคเรา ซึ่งเข้าใจ ซึ่งความเปลี่ยนแปลง
อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปชมนิทรรศการที่หอกลางนะคะ เรื่อง Beyond Surname นะคะ A Legacy เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับความเป็นมาของการมีนามสกุลในเมืองไทย แล้วก็นามสกุลต่างๆ มีรูปแบบไหนบ้าง น่าสนใจมากนะ บางทีเราลืมไปแล้วว่ามันเป็นนวัตกรรมที่สำคัญมากของศตวรรษที่ 20 นะ แล้วมันก็ยังมีความสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนไปชมกันนะคะ อยู่ที่หอกลางชั้น 6 นะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่จะครบรอบ100 ปีสวรรคตของรัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นผู้ที่พระราชทานพรบนามสกุลให้กับเราทุกคนค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
นามสกุลไม่อยากให้ติดอยู่กับเชื้อสาย เอาอุดมการณ์ของเราใส่เข้าไปในนามสกุลเรา เช่นพี่ต่อบุฟเฟ่คือรู้เลยว่าฉันกินแต่บุฟเฟ่นะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องสืบต่อให้ลูกหลาน เพราะลูกหลานเราอาจจะไม่อยากกินบุฟเฟ่ก็ได้ ก็ให้เขามีอุดมการณ์อย่างอื่น แล้วถ้ามีคนมีอุดมการณ์แบบเดียวกับพี่ต่อล่ะ เป็นคนที่ชอบกินบุฟเฟ่เหมือนกัน เอาเราก็มาเป็นญาติกันสิเอาพวกเรามีอุดมการณ์ในการกินบุฟเฟ่เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ความเป็นครอบครัวมันพัฒนาเกินสิ่งที่เรียกว่าสายเลือด แต่เป็นอุดมการณ์ที่เรามีร่วมกัน แต่เราลองเปลี่ยนบุฟเฟ่เป็นสิ่งอื่นที่ดีกว่านี้นะ เช่นประชาธิปไตยหรืออะไรก็ว่าไปนะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง practical นะ ถ้า practical ไม่ได้แน่นอน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนอุดมการณ์แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยงงไปหมดฮะ
ก็ยินดีครับ ก็เปลี่ยนได้ใช่ประวัติศาสตร์สร้างขึ้นใหม่ได้ครับ ไม่เป็นไร
ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
ไม่ได้แคร์ค่ะเขาชอบอะไรก็ให้เขาตั้งไปค่ะ แต่ว่าก็ขอให้มันเท่ๆหน่อย มีความหมายดีๆ สวัสดีธรรมะอะไร